กลายเป็นหัวรถจักรที่หาพบตัวได้ยากตามเส้นทางต่างๆไปแล้วนะครับสำหรับหัวรถจักร CSR ถ้าอยากพบตัวก็ต้องไปชมที่สถานีชุมทางศรีราชา ซึ่งก็จะเจอเจ้าหัวรถจักร CSR จอดอยู่ประมาณ 10 กว่าคัน เกิดอะไรขึ้นกับหัวรถจักร CSR จากที่เราซื้อมาเมื่อปี 2558 จำนวน 20 คัน ผ่านไป 5-6 ปี ปัจจุบันมีหัวรถจักร CSR ออกมาใช้งานเพียงแค่ 3 คัน ปัญหาเกิดจากตัวรถจักรเองหรือเปล่า หรือการบริหารจัดการซ่อมบำรุงให้เป็นไปตามวงรอบหรือไม่ หรือหัวรถจักรขาดอะไหล่ในการซ่อมบำรุง หรือกำลังอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุง เพราะมีบางคันทำสีใหม่ อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้ เพราะคงเป็นเรื่องภายในของการรถไฟ แต่การที่เราซื้อหัวรถจักร 20 คัน ใช้งานมาได้เพียง 5-6 ปี แต่กลับออกมาใช้งานเพียงแค่ 3 คัน บางทีก็น่าคิดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมหัวรถจักรถึงไม่ออกมาวิ่ง ถ้าหัวรถจักรไม่ออกมาวิ่ง การรถไฟก็ถือว่าขาดรายได้นะครับ ซึ่งรายได้หลักๆของการรถไฟก็มาจากการขนส่งสินค้า ซึ่งหัวรถจักร CSR เราซื้อมาสำหรับเพื่อขนสินค้าโดยเฉพาะ ไม่นำไปลากจูงรถโดยสาร ก็อยากให้การรถไฟเร่งรัดจัดการแก้ไขปัญหานี้นะครับ และก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดกับหัวรถจักร QSY นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ กับเหตุการณ์แบบนี้รับได้ไหมครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook เพจ JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ